มันจะย้อนแสงเลยนะครับ จะพาชมเทพพนมนะครับ เทพพนมคูอ่างนะครับ ดูนะครับเทพพนม คูอ่างนะครับยกชัดๆ นะฮะ ระแวงระแวง โอ้ยหนักมือนะครับ หนักมือหนักมือถ่ายเอง อันนี้เอง นี่นะครับ เจ้าเทพพนมนะครับ เพิ่งได้เข้ามานะครับเป็นนกต่อ เขาทำนกต่อนะครับเนี่ยอยู่ในพะเนียดเยอะนะครับเขาบอกตอนได้มาแรกๆยกสุดนะครับตัวนี้ ยกทุกคำตอนนี้เป็นครูอ่างนะครับเทพพนม นี่เป็นหลิวครับ หลิวตันนะครับ นี่ครูอ่างตลอดครับ ผมสีหน้าครับ ครูอ่าง